สู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการลงพื้นที่ตามหานะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปลงพื้นที่กัน เรามารู้จักคนสำคัญของเราก่อนนะคะ วันนี้ขอต้อนรับคุณประมวลผลจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณประมวลครับ
สวัสดีครับ
คุณประมวลบ้านเดิมเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อืม
ตอนนี้อยู่ที่มินบุรีฮะ
มาทำอะไรที่นี่ครับ
มาทำงานฮะ
ทำงาน
ครับคือผมมาโตที่กรุงเทพนะฮะ
อืม
คือมาเรียนที่นี่
แล้วทำไมถึงอยากมาตามหาพ่อตอนนี้
คือผมกลัวเวลามันจะช้าไปฮะ ครับ
อืม ขอย้อนไปวัยเด็กนะคะเติบโตมากับใครเอ่ยใครเลี้ยงมา
ครับผม โตมากับป้ากับลุง
อ๋อคุณลุงคุณป้าเนาะ
ครับผม
แล้วใครเป็นคนเล่าถึงเรื่องคุณพ่อให้ฟัง
ก็ไม่มีก็มีแม่ก็ไม่ค่อยพูดให้ฟังเท่าไหร่
แล้วทราบไหมคะว่าคุณพ่อจากไปยังไง
ก็พอทราบมาบ้างว่า
เกิดอะไรขึ้น
มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันแล้วก็หนีไปอย่างเงี้ย
ก็เลยไปเลย
ครับไปเลย
ตอนนั้นอายุสักเท่าไหร่อะคะคุณประมวล
รู้สึกว่าผมจะ2-3 เดือนเนี่ยฮะ
โอ้โหก็เล็กมากเลยเนาะ
ครับผม
เจอคุณพ่อครั้งสุดท้ายตอน10 ขวบถูกไหมฮะที่บอกกับเรา
ครั้งสุดท้าย12 ขวบครับ
12 ขวบคือคุณพ่อมาหา
ครับ
จำได้ไหมเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงครับ
เออเป็นยังไง
คือเขามาหาแล้วตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยซ้ำแล้วจนป้าผมบอกว่าเนี่ยแหละคือพ่อ
อ๋อ
ครับแต่ผมก็ไม่รู้สึกอะไรฮะจนก็พา
มาหาที่ศรีสะเกษ
ใช่ฮะ
อืม
คุณพ่อตั้งใจไปหาเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับตั้งใจไปหา
ตั้งใจไปเยี่ยมลูกเลย
ครับ
ไปถึงญาติบอกว่านี่แหละพ่อ
ครับก็คือผมโดนปลูกฝังมาตลอดผมก็เลยว่าพ่อไม่ดีอย่างนี้เข้ามาใกล้แล้วผมจะ ปัดออกตลอด
โอ้ไม่คุยด้วยเลยเหรอคะ
ไม่คุยครับ
แล้ว จำได้ไหมครับคุณพ่อมีปฏิกิริยาหรือเป็นยังไงตอนที่คุณประมวลมีลักษณะแบบ
คือ หลังจากพ้นวันหนึ่งมาแล้วเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง คือผมตอนนั้นวิ่งเล่นกับเพื่อนกับอะไรอยู่ความรู้สึกก็บอกว่า
ครับ
มาตามทำไมจะมาอะไรทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือพูดกับเพื่อนว่าใครมาตามจังเลยอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นพ่อหรอกฮะ
อ๋อ
บอกว่าใครมาตามดูจังเลย
อืม
แล้วหลังจากนั้น คุณพ่อก็หายไปเลย
ใช่ครับ
ไม่กลับมาอีกเลย
ไม่กลับมาเลย
วันนี้ถ้าโชคดีได้เจอคุณพ่อจะทำอะไรคะสิ่งที่อยากทำ
อยากกอดพ่อสักครั้งหนึ่งครับ
อืม เหมือนมีเรื่องค้างคาใจไหมอยากจะทำอะไรกับคุณพ่ออีกไหม
อยากจะขอโทษนะครับในเรื่องวันนั้นนะ ที่เรื่อง
อ๋อที่
ที่ว่าผม ไม่เอาพ่ออะไรตอนช่วงนั้นที่เขามาหา
เหมือนเฉยๆไม
ครับเฉย
่อยากคุยด้วยไม่เหมือนรำคาญนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ๆครับรำคาญ
ถ้าเกิด วันนี้ยังไม่เจอ ทำไง
ก็เสียใจครับแต่ไม่เป็นไรครับก็อยู่กับแม่ อยู่กับลูก
ไม่เป็นไร
ครับ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะค่ะ
ครับผม
ทีมงานของเรานะครับเมื่อลงพื้นที่จะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรการตามหาจะมากน้อยแค่ไหนนะครับตามทีมงานของเราซึ่งลงพื้นที่ที่นครสวรรค์ได้เลยครับ
ข้อมูลจากคุณประมวลระบุว่าพ่อที่เขาต้องการตามหาชื่อปรีชาผลจันทร์อายุประมาณ 50 ปีเศษบ้านเกิดเป็นชาวอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ นอกจากนี้ข้อมูลยังระบุว่าปู่ของคุณประมวลชื่อเปลวอ่องละออ ทีมงานเดินทางมาจนถึงอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์โดยแวะไปตรวจสอบข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับเจ้าหน้าที่ประจำอำเภอพบชื่อปรีชาผลจันทร์ซ้ำกันอยู่หลายคน เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบประวัติของแต่ละคนก็ไม่พบว่ามีใครเคยอาศัยอยู่ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์และทุกคนก็ไม่มีบิดาชื่อเปลวอ่องละออ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังช่วยนำชื่อในเปลวอ่องละออมาตรวจสอบแต่ก็ไม่พบชื่อนี้ในสารบบทะเบียนราษฎร์ ทีมงานติดต่อกลับไปขอข้อมูลจากคุณประมวลอีกครั้งเราได้พูดคุยกับคุณทองล้วนชัยย่อยแม่ของคุณประมวลเธอให้ข้อมูลว่าในอดีตคุณปรีชาเคยพาเธอไปพบกับพ่อชื่อเปลวอ่องละออที่ตลาดตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ทีมงานเดินทางไปค้นหาที่ตลาดตาคลีทันที เมื่อถึงอำเภอตาคลีเราเดินสอบถามจากชาวบ้านจากแม่ค้าเพื่อหาคนนามสกุลอ่องละออและนามสกุลผลจันทร์แต่ก็ไม่มีใครเคยได้ยิน จนกระทั่งมาพบกับคุณเฉลิมเอียดจันทร์คุณทาสเขาแนะนำให้เราไปพบกับประธานชุมชนเพราะอาจให้ข้อมูลที่ชัดเจนกับเราได้ ทีมงานเดินทางมาถึงบ้านของคุณวรรณพรผู้ทองประธานชุมชนสีเทพ2เราสอบถามหาคนชื่อเปลวอ่องละออและปรีชาผลจันทร์เธอไปนำบัญชีลูกบ้านมาให้เราตรวจสอบ จากการตรวจสอบไม่พบชื่อคนที่เราตามหาคุณวรรณพรช่วยทีมงานโทรศัพท์ไปสอบถามจากคนเก่าแก่จนได้ข้อมูลของคนนามสกุลอ่องละออ
อยู่ทางหัวเขาเหรอวาสนาไอ้สายพรมหรือเปล่า
เราเดินทางไม่นานก็ถึงร้านวาสนาดีทีมงานได้พบกับคุณประนอมอ่องละออเราสอบถามหาคุณปรีชาผลจันทร์เธอจำไม่ได้ว่าเป็นใครแต่ไม่ใช่พี่น้องของเธอแน่และพ่อของเธอคือคุณเปลวอ่องละออก็เสียชีวิตไปแล้ว
แต่เขาเสียไปแล้วอะ ถ้านั่นถ้าอยู่เขาก็อาจจะ
รู้ก็ได้ที่เขา
รู้ได้
ขอขอบคุณ Toyota Innova ที่ร่วมเดินทางในการตามหาครั้งนี้